จ้าวัดดีจ้าวัดดีค่ะ <S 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 วัดวัดดีค่ะวัดวัดสวัสดีค่ะ <S <S พ่อกับจิเพ็กอีกแล้วนะคะ <S <S วันนี้จะมาทำข้าวคุปกกะปิสูตรของจิเพ็กเองนะคะง,ง่ายๆค่ะอ่เรามีเครื่องปรุงก็มีเนี่ยมีกระเทียมสับแล้วก็ กะปิหัวหอมแล้วเอ่อมะม่วงมะม่วงเปรี้ยวนี้นะคะแล้วสับปะรดแล้วก็มีหมูมีพริกหมูนี้ไว้เป็นทาหมูหวานใช่ไหมเออหมูนี้เก็บไว้ทําหมูหวานมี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 น้ําตาลมีพริกสดแล้วก็นี่ผักที่ดองจะมากินด้วยนะมีถั่วผักยาวหั่นบางๆหั่นฝอยๆแล้วก็หัวหอมซอยพริกสดซอยแล้วก็ไข่เจียวหั่นฝอยๆ และเนี่ยผักพวกนี้มีถัว่วพูมีผักชีมีถั่วเนี่ยเดี๋ยวต้องมาไว้กินแก้เลี่ยนนะคะเสเดี๋ยวเราก็จะไปทําการลงกระทะทำให้ดูนะคะเดี๋ยวกระเทียมนะคะกระเทียมที่สับไว้แล้วเนี่ยเทลงไปมัน เลี้ดดยงเลี้หน่อยตุ้ยปิ๊กนะคะมไดูที่สุดไก่ถุดมันจะเหมือนนัวสุดของไก่บ้างตุ้ยปิ๊กเองนะคะนี่เราทำหมูหวานก่อนใช่ไหมไม่นี่เราจะทำอะไรเนี่ยขั้ขวกะปิขั้วกะปิก่อนอขั้วกะปิก่อนใส่กระเทียมแต่บางคนนะนะเขาไม่ขั่วเขาใส่กะปิดิบคู่กับข้าวก็ได้ตำรวจไม่จับแล้วแต่ แล้วแต่สูตรแสถกมันแต่ว่านี่ของกิฟทกนี่กับปีนี้นั่นเราต้องมาทอดอีน้มันให้สุกก่อนถ้ากับปีนี้สมมุติว่าเหลือนะเก็บไว้ได้เก็บเส่กระปุกไว้ได้ไว้ไไวันหลังเราเรา,าทําข้าวกับปีอีกเราก็เอาตักข้าวมาแล้วอันนี้มาคุกต่อกินได้อีกเก็บไว้ได้นาน,นอ่าได้ที่แล้วกระเพียม เยวเหลืองแล้วทีนี้เราทอดกะปิพวกะปิหมดเลยก็เก็บไว้กะปิไม่หมดวันนี้เก็บไว้ตัวกะปิให้หอมดวยกับเทียม ากนะเขาเรียกว่าคั่วเคยใอไว้น้ำตาลนิดนิน้ำตาลตายนะำัวเค ตัวเลยไหวหอมสุดนี้นะคะง่ายๆโัวนี้เก็บไว้อีกนะถ้าเหลือเนี่ยติเนี่ยเก็บไว้รอบต่อไปมีข้าวสวยสักจานเอานี้เอามาคุกอีกก็เป็นข้าวปกติี่ใหมาอีกทำให้สุกไว้แล้วข้าวกินเล่นหนงได้เลยได้ทำให้สุกไว้แล้วไว้ได้นานเก็บใส่กระปุกไว้ถ้าลูกหลาอุ่จานยังว่าทำฝาทุกส่างก็ได้ด ไปไปกินแล้วกุ้งข้าวแล้วเป็นข้าวติขึี่มาทันทีเลยข้าวี้ยร้อนอืมได้แล้วใช้ได้เนี่ย เราจะไปคู่ก,กับข้าวนะคะเราต้องทำให้สุกก่อนอหอมทีนี้เราจะเริ่มทำหมหมืนนทำกหวานนะคะเราต้องใส่น้ำมันไปก่อนานารน้อน เตรียมอหอมไว้นี่น่ากินมากนะนี่น่ากินมากเดี๋ยวไปกุกข้าวอีกนี่ยเราก็ใส่หอมลงไปนะคะหอมลงไปผัดในน้ำมันก่อนจะทไปหอมใหญ่ก็ได้นี่จิเ๊บเอาหอมพม่านะหอมพมา่าทำไมมันได้เนื้อนะอ่าใสน้ำมันก่อนผัดให้มันหอมได้ไม่ต้องเรี้งนะ そう。 ใส่หมูดงได้เลยนะคะหมูเป็นมันบ้างก็ได้เป็นมันนิดหน่อยแดงบ้างเป็นมันบ้างเป็นหมูหวานเอาไว้กินแก้เ่งกันเป็นเครื่องเคียงเอากินกับข้าวคู่กับติไงถ้าคนไม่กินหมูมันเป็นกุ้งหวานกุ้งหวานก็ได้ค่ะถ้าเราไม่กินหมูเราก็ใช้ได้กุ้งหวาน เนี่ยก็ต้องใส่สีดําหน่วเนี่ยหวานก็ต้องใส่สีดํานะคะอันมาบปคนบ็อบซีอิอ๊สหวานของจัน<บ>อีกแล้ว <c oughs> เนี่ยมาอีกแล้ว ใส่ถัวเตน้ำไปหน่อยนึงปรุงด <c oughs> ้วยน้ำตาลทรายน้ำทรายใส่ลงไปอ,อกหวานหวานหน่อยนึงหมูหวานอะ่ะต้องมาสักพัก ให้เดือดให้เดือดหมูจะได้นิ่มเนี่ยเขาใส่หอมหอมไม่ต้องให้เลืองพอสุ <S <S กมันเยติดอยู่ในเนื้อหมูอร่อยนุหวานเคล็ดลับ พอเดือดอย่างนี้เราต้องปล่อยให้มันแหง้งให้เหนียวให้รัดให้รัดตัวให้น้ําเนี่ยน้ําน้ําที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้ต้มจะมีน้ําต้มน้ําตาลอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็ปล่อยให้แห้งให้มันรัดตัวกับเนื้อหมูนะคะแล้วจะค่อยได้จะอร่อยเดี๋ยวนี้ต้องเคี่ยวไปก่อนเคี่ยวเนื้อหม,มูกับกับน้ําตาลที่เราใส่เมืนเน่อกี้ให้ออกหวานน,นิดนึงเค็มนิดหนึ่งหวานนิดนึง เค็มไม่ต้องมากเค็มนิดหน่อยค่ะโอ้หวานเมื่อกี้เราไม่ได้ใส่เกลือดีนะอืมไม,อไม่ต้องไม่ต้องไปเค็มมากเราข้ามันเค็มเ,เลยเหลือสักนิดพอแล้วนะเพื่อนเราอยู่ที่เกาะเรีไไม่ต้องไปไหนแล้วดูแต่ร้านหัรมุกต้งจีบเผ็ด รุ่งเช้าถึงมาไปซื้อของมาทำตอนวิชาชอบทำของกินเนี่ยตอนวิชาดูแลต้องทำนะที่มาทึงทำแล้วอ,อร่อยจริงจินจริงเนื้อเห็นไหมนีสิหนออกมาไปมเท่าเท่าไรเรามาซับเองแบบปั้นปั้นให้ลองไปเนี่นมองโอ้ยยอดเนี่ย,ยต้องมีน้ำก้นอย่างเงี้ยหมูหวานตั้งเอาไว้ให้มันเข้า,เข,าเข้าเนื้อหมูเลย นี่ให้มันเหนียวอยางเนี่ยน้ำน้ำตาลนี่มันเหนียวรัดหมูอย่างนี้เลยเนี่ยก็เรียกว่าหมูหวานกระทานี้เดี๋ยวต้มข้าหมูหวานน่ากินไม่หมูหวานที่ห้าวต่วะ กินรไงไง้อยอย่างเี้บอาหารมมนูอยไประมาณมาทำน้ากุกกคนไทยนะนี่กับปิที่เราคั่วไว้เมื่อกี้นะคะนี่เราจะเอามาใส่ในข้าวเนี่ยข้าวแล้วเขาคุกแล้วเหลือนี่เราเก็บไว้ได้อีกนะคะแอ่คนี้ก่อน ต้องใส่เยอะนิดเดียวก็พอ,พอเห็นไหมสวยไหมขนมได้ที่เลยอ่ะเนี่ยต้องคลุกเนี่ยแต่ข้าวนี้ต้องอย่าลืมนะตักขึ้นมาตั้งไว้เย็นก่อนนะข้าวสวยเย็นข้าวสวยตักไม่เย็นต้คลุกง่าย มากพอดีเป๊ะแล้วท่านผู้ชมทางบ้านนะคะไอ้ไอไอกะปินี่นะคะเราทําอย่างนี้นะไม่เสียเราใส่ถุงก็ได้สดใส่ถุงใส่ถให้แน่นใส่ตู้เย็นเอาไว้ถ้าก็มีกระปุกก็ใส่กระป๋อไว้แล้วไม่เก็บไว้ถ้าวันไหนพอเราอยากจะกินข้าวคุกกะปิอีกอันนี้มาคกุกเกลี่อย่างเนี้ยคกุคกเดี๋ยวไปผัดในกระทะหน่อยนึงให้มันร้อนๆแล้วก็หาผักผักถ้าเราไม่หัน่นอย่างนี้เราก็หาผักนำมากินนอกก็ได้ ซอยพริกใส่ก็ไม่มีมะม,ม่วงกม็มีมะนาวบีบมะนาวใส่ถ้าสมมติถ้ามะม่วงเปรี้ยวๆไม่มีนะคะก็อร่อยแล้วนะเออบีบมะนาวใส่ในข้าวเนี้ยมันก็อร่อยแล้วกินได้ไปไหนมาไหนคดข้าวห่อลูกหลานอยู่ไกลๆทําไห้ลูกหลานทําเป็นเหมือนข้าวผัดได้ไหม,มได้ทำไปลูกหลานใส่มงใส่หมูลงไปในกระทะเลยแบบได,ได้ไปมันก็ได้ใส่ลงไปด้วยข้าวคู่กะปิรวมมิดเลยเอรวมไปเลยก็ได้ เอาหมูเลยใส่ลงไปผ,ผัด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 แล้วก็ใส่น้ําตาลเอาหู้นิดเกลายเป็นข้าวผัดกะปิอีกข้าวผัดกะปิก็ได้ใส่หมูงลงไปนิดหน่อยได้นี่เก็บเอาไว้นนพาไปเที่ยวต่างจังหวัดไปลูกหลานเนี่ยไปไกลๆเนี่ยคตรไปได้เลยไม่เสียไปเจอมัม่วงเบานะอืมมะงม่วงใส่เดี๋ยว <c oughs> จิ๊บเพกจะไปทําการผัดผ <c oughs> ัดข <ปะ S 1> <ห>้าวมะเดี๋ยวไปดูกันเราดูขั้นตอนกันขั้นตอนนี้เมื่อกี้จิ๊บเพ็กจะเอาเอาข้าวนี้ไปคลุกกับกะปิที่เราผัดไว้สุกแล้วนะคะ แล้วนี่กระทะนี่เมื่อกี้เราผัดมูหวานยังติดอยู่นี่เราไม่ต้องไปล้างออกมันติดมูหวานอยู่นี่ทําการเทลงไปในกระทะขณีนี้เราเราโมเราเบอๆนะคะเราล้วนแล้วก็ผัดไปให้ร้อนอย่างเดียวอย่าให้มันนะคะมันไม่ต้องใส่แล้ว นี้ไปทากินแล้วจะไม่ผิดหวังนะคะทดลองนะคะทําคั่วเคยไว้แบบที่จิ๊ไป้ข่วนแล้วกระปุบบกนะทำได้กินเรื่อยๆ,ๆ,ๆไปเราลองบุญอาหารนะเราบกับข้าวอะแลาวมาทํากินแบบเนี้ทาไก่หวานก็ได้นะคนไม่กินหมูนะคะไก่หวานกุ้งหวานได้หมดทำวิธีเดียวกัน มันออกมันลงท่อเดียวันแต่กุ้งหวานไม่ต้องใช้หอมก็ได้ใช่ไหมใช่ใช่ใช้เหมือนกันมันจะได้ไม่ไม่กไม่มีกลิ่นคาวมันจะหอมแล้ไปดูหมูหวาน้องคิดติกตักใส่หอมมันนี้มามันหอมนะคนกินนะคะอันนี้อันนี้มันไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะเรารวนในกระทะอย่างเดียวก็ขอมสุกหมดอยู่แล้วเนี่ยมันร้วนให้มันร้อนๆหน่อยเป็นอันว่าใช้ได้โอเคนะ เราไปจัดจัดให้มันสวยขึ้นนะค็ทำการชิมได้เลยสูตรนี้กินแล้วจะผิดหวังนะคะกินแล้วคอมเมนต์มาบอกได้ว่าเป็นยังไงยังไงอร่อยไหมคอมเมนต์หรือคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ไม่รู้แหละคอมเมนต์คอมเมนต์ได้นะ รองภาษาโบราณพูดผิดบ้างถูกบ้างนะตอนมันแก่แล้วไงไหมแต่ว่าเรื่องทำัา,าข้าวจะไม่ลืมความจำดีก็รอให้แม่พูดผิดเนี่ยจะได้แซล์ไง่น,นะความจำถ้าไม่ผิดก็ไม่มีอะไรเซลาตากล้องยืนเงียบเรื่องลืมไม่ลืมนะคิดเลขยังพลวัร้องเพลงยังเก่งอยู่ <c oughs> ไปไม,ามาตามไปด้วนี่นะคะเสร็จแล้วค่ะแล้วก็มาจัดแล้วไอ้โบานนี่ตรง ด้อยล็กๆใส่เนื้อหมูกปเดี๋ยวใส่ลงไปวันเล็ดทีนี้นะคะทําการทําทําแบบว่าจัดจานจัด,จ,ดจัดให้มันสวยโรยหน้ากับไข่เจียวหน่อยนึงไข่ฝอยไขย่ฝอย,ย,อยเจียวแล้วมาหั่นฝอยไงไข่เจียวหั่นฝอยอ่าแล้วก็มีเครื่องเคียงอย่างนั้นนิดกันนิด ต้องเยอะเท่าไรก็อยากจะกินแล้วก็มากินนอกอีกพริกนิดหนึง่งหัวหอมนิดหนึง่งเปรียปร้ยวๆสมมุติถ้าไม่มีมะม่วงนะมะน,นาวก็ได้แต่วันนี้บังเอิญมันมีมะม่วงใส่มะม่วงนะแล้วก็ไอ้น,นี่ไอ้น,นี้ก็อร่อยนะโตชูโร่หม่อนยะมัน เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานโ<ฮ>อ้อับระรดนี่แหละยิ่งอร่อยเลยนะแล้วก็มีผักนี้นิดหนึ่งถั่วพูถั่วพูนี่น่าพูดถึงข้าวผุกกะปีนี่ขาดถั่วพูไม่อร่อยนะถะั่วพูทำให้อร่อยกินแล้วมันไม่เบือ่อแต่บางที่เขาก็ไม่ใส่นะออกจะเป็นออกเหมือนแนวน้ำพริกลุงเรือทำ <c oughs> นี้มันครบ <c oughs> <ๆ>ครบครบีนอูุรโบราณเขากินนิ่เพ็กผักนงเนี้ยแถมครบสูตร ผักชีสักนิดก็ได้แล้วเครื่องเคียงหวานตั้งข้างนิดหนึ่งนี่ข้าวคุกกะปิของจีเป็กเสร็จแล้วนะคะแล้วสักเดี๋ยวมาลองทำการชิมดูนะคะว่าอร่อยสักแค่ไหนนะคะข้าวคุกกะปิของจีเป็ก เสร็จแล้วนะคะตอนตอนนี้จิ๊เพื่จะทําการชิมนะคะอรอะ่อยสัแค่ไหนจะได้บอกท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะจอบเปรี้ยวกันนี้ม่วงหน่อยหนึ่งหัวหอมหอยหนึง พริกน <Jordan> <shirt. S 1> ิดยวพอตัวผักยาวเอาผักนมาคุกไหมไม่ต้องคุกหรอกินอย่างกินอย่างนี้แหละกินแบบที่เราเรากิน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 ง่ายง่ายกินแบบคนบ้านอืม ดีได้ได้กินผักเยอะๆน้ำทำการชิมทำการชิมาะนะคะเยี่ยมจริงๆมา้โม้นะคะอร่อยจริงๆอร่อยมากเลย มีความหอมข้าวมันก็จะมีความหอมของกะปินะ,ะตัดกับหมูหวานแล้วก็มีความหวานของสับปะรดหวานๆเพืเปรี้ยวนิดๆมัมันม่วง,งเปรี้ยว,วม,ม่วงเปรี้ยวนายมันจะถักเยอะๆอร่อยเนี่ยเันที่สองอข้าวคุกกะปิของจีเพ็กทำเสร็จแล้ววันนี้ชิมก็แล้วอร่อยมาก ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเอาไปเอาคลิปนี้ไปลองทําดูกันมั่งนะคะแล้วก็ติชมได้นะคะเป็นยังไงบอกมาด้วยแล้วจิเป็กก็วันนี้ก็ขอแบบว่าใครดูของจิเป็กแล้วอย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กด share, แชร์แล้วก็ซับสไครต์จิเป็กด้วยแล้วโอกาสหน้าจิเป็กจะเอาอาหารอะไรแปลกๆที่อร่อยๆมาออกคลิปมาอีกนะคะ วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย